อากาศมันดีเนาะ
ครับ
มันฝนตกแล้วมัน ยายก็ออกมาตากแดด <laughs> มันหนาวกันในบ้าน
3 ทุ่มวันนี้ผมอยู่ที่บขส.ลำปาง ผมกำลังมุ่งหน้าไปยังจังหวัดเลย เพื่อต่อรถเข้าสู่อำเภอเชียงคาน หนึ่งในอำเภอ ที่อยู่ในหัวผมตั้งแต่เรียนมัธยมปลาย
เดือนที่แล้ว2,000 กว่า
นี่เป็นร้านกาแฟด้วยใช่ไหม เดี๋ยวผมลองไปถามเขาดูนะครับ
โทษทีนะ
ครับไม่เป็นไร
โทษทีโทษทีตอนกลางคืนมานั่งเล่นเฮ้ยร้านตอนคืนไฟอันนั้นดี
ไม่เป็นไร ครับได้ครับ ครับ
ตอนคืนมานั่งเล่น
เรื่องคืนผมมานั่งเล่นก็ได้
ครับผม
เดี๋ยวงั้นผมฝากกระเป๋านี้แป๊บนึงนะ
อ่าไปหาห้องก่อน
เดี๋ยว ครับ
ไปดูไปถามห้อง
แล้วแบบผมว่ามันมองไปทางไหนมันเขียวอะ
ครับ
แต่ตอนนี้มันไม่เขียวคือถ้าสมมติมันเป็นเวลาแบบหน้าฝนจริงๆอะแบบว่าด้วยต้นไม้
ครับ
ด้วยแบบที่เขาปลูกข้าวอะไรคือทุกอย่างมันจะเขียวเขียวมันเห็นแล้วมันสบายตา
ครับ
เออใช่แต่ตอนนี้มันจะแบบมันไม่เขียวไงเพราะว่าจริงๆมันคือร้อนอะ แล้วฝนก็ตก
แต่ผมก็อยู่สบายๆอยู่แล้วพี่เพราะว่า
ไม่เข้าไปยุ่งอะไรเงี้ยเออครับโอเคเช็คอิน
ครับ
โอเคได้ไม่มีอะไรบ้างก็ที่บ้านก่อนเข้าบ้านข้างหน้าหรือข้างหลังรบกวนถอดรองเท้าให้ผมด้วย
ครับ
ที่บ้านผมใช้ Wi-Fi ร่วมกับบ้านเถ้าแก่ลาว
อืม
ข้างๆ password ฟรี
ครับ
Wi-Fi ภาษาอังกฤษตัวเล็ก
เข้ามาแล้วแบบเท้าบอกเฮ้ยทำไมมันไม่สักเท้าเลยเดินมาแบบ แล้วอันนี้เปิดด้วยนะแบบว่าลมเข้าตลอดนะฝุ่นเข้าตลอด
อาจจะเป็นเพราะว่าพอมันโอเพนอ่ะมันก็เลยต้องทำมากกว่า
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมในความรู้สึกผมนะแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมั้งเวลาแบบอยู่บ้านหมายถึงว่าไม่ได้อยู่ที่นี่
ภาพไหนที่บ่งบอกตัวตนของพี่
อืม
อืม ไม่ ไม่ได้คิดถึงแบบเรื่อง ความสมบูรณ์แบบในชีวิต แต่ก็ชอบอยู่คนเดียว รู้สึกว่าอยู่คนเดียวสบายใจกว่า รู้สึกว่าแบบ
วันนี้เป็นผมคนแรกใช่ไหมฮะ
ค่ะ เงียบค่ะ
อ๋อช่วงนี้เงียบใช่ไหมฮะ
คือเราแก่เนาะเราเล่นอะไรก็ไม่เป็นลงอะไรนะคะก็ไม่เป็น
อ๋อ
<laughs> ก็เลย แล้วแต่เพื่อนจะเดินมาค่ะบางทีก็ถามเอาไปตอนเช้าไปภูทอกนะสกายวอล์กแล้วภูทอกก็บ้านติดดินแล้วก็แก่งคุดคู้อะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็ แกงโคตรคูอ๋อ ครับ
นะคะขอให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในพื้นด้วยค่ะ ในส่วนของฝนที่ตกลงมาบ้างในช่วงนี้นะคะก็ส่งผลดีต่อเรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็ก
เคยเจอลูกค้ามาจากเชียงใหม่ สมมติพี่กระโดดลงจากเครื่องบินเนี่ย พี่จะเจอคาเฟ่ก่อนพื้นดิน เปรียบเทียบเห็นภาพกันขนาดนี้เลย ถูกไหม
ครับ
เออแบบผมก็บอกเลยถ้าขับมอเตอร์ไซค์ไปเช่ามอเตอร์ไซค์เลย เออเสียเท่านี้แต่แบบคือคุณไม่แบบขับไปไหน
ลากไปเลยกดครั้งเดียวแล้วลากไปเลย อ๋อค่ะค่ะ
ประมาณ 500-600 กิโล
ดีเนาะเที่ยวคนเดียวก็ได้นะชิลมากเลย <laughs> ให้ถ่ายรูปให้ไหมคะยังไงอ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อไม่เป็นไร ครับ ยินดี
เอาหมูครับ
หมู หมูจ้ะ
แล้วก็เอา ข้าวจี่
จ้ะ
อากาศมันดีเนาะมันฝนตกแล้วมัน
ครับ
ยายก็ออกมาตากแดด <laughs> มันหนาวกันในบ้านไปนั่งบ้านยายก่อนไหมนั่งเล่นนะ
ก็ <laughs> ครับผม
นั่งเล่นนะลูก
ครับ
นั่งก่อนก็ได้ขนมเปียกปูน
ขอบคุณครับ
กินเป็นไหม
ครับ
กินได้
เคยเห็นแต่ไม่เคยกิน
เอา ลูก
<laughs> ขอบคุณครับ
เอาไปนั่งโน่นก็ได้นั่งโน่นเดี๋ยวยายกินให้ยายสักลูกได้มาจากสวน
ขอบคุณครับ
มันตูมดีอันพี่น้องน่ะมันอยู่ฝั่งนั้นน่ะมันไปมาหากันไม่ได้หลายปีแล้วปีสองปีแล้ว
ครับ
ตัดขาดเลยเพราะไม่ให้ข้าม
เสียดายถ้าไม่มีโควิด
เสียดาย
คงได้ไป
ไม่ได้ไปห้ากันนานแล้ว2-3 ปีแล้ว ไม่มาเลยตัดขาดเลยไม่ได้มา
ได้โทรหากันบ้างไหม
ไปโทรเนี่ยเขาจักว่าเลขเนี่ยเป็นเลขเนี่ยมันนานแล้ว
น้ำเปล่าหยิบได้เลยนะคะด้านนี้ได้
อยู่ธรรมดานะดีจะตาย อยู่ธรรมดานะดีจะตาย